ชาวบ้านครับผมมารับใช้ท่านอีกแล้ว ส่งเสียงเจ้า
วันนี้เสนอตอน
สหกรณ์เล่นกลล้มแล้วลุกได้นะ <laughs> จะบอกหาย
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ
ต้นปีหน้าก็100 ปีสหกรณ์ไทยแล้วแต่สหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัดอายุ 18 ปีเคยล้มไปแล้วและลุกขึ้นมาใหม่เมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมา
ล้มบ้างนะครับแต่ก็พยายามลุกนะครับลุกก็จะก้าวไปข้างหน้าครับ
คือท่านนำพาสิ่งนี้ท่านสู้อุปสรรคนะแล้วจะล้มอีกไหมครับ
คิดว่าไม่น่าจะล้มครับ
<laughs> การบริหารจัดการแน่นอนไหม1กู้2โกง3ของกู ไม่จ่ายจะทำไม นะครับ <laughs> ผู้จัดการ3คำนี้ท่านจะลบออกไปได้ไหม
หาแรงจูงใจสร้างศรัทธาต่างๆให้กับตัวของสมาชิกของสหกรณ์ให้ลบทั้ง3กอนี้ออกไปให้ได้ครับผม
พยายามอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็สถานการณ์มันดีขึ้นไหมครับ
ปัจจุบันนี้ตลอดระยะเวลา
4-5 ปีที่ผ่านมา
4-5 ปีที่ผ่านมานะครับมีเรื่องของความศรัทธา ต่อสหกรณ์ตามหลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ครับปัจจุบันนี้ก็จะ หมดปัญหาเรื่องของการโกงส่วนกู้ก็เป็นวัฏจักรธรรมดาของสมาชิกสหกรณ์ที่ เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์แล้วนะครับส่วนหนึ่งก็คือต้องกู้นะครับกู้ไปเพื่อลงทุนเพื่อประกอบอาชีพครับ
ก็สหกรณ์ถือเป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในหลวงของเราตรัสไว้ให้นำระบบนี้เข้ามาใช้ ถือว่าเป็นการช่วยสมาชิกช่วยชาวบ้านแต่นั่นต้องอยู่ที่ความเข้าใจสมาชิกเข้าใจเพียงใด
ต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆสหกรณ์บางสหกรณ์ที่อยู่ในประเทศไทยของเราบางสหกรณ์ก็อาจจะมีบ้างนะครับมีที่ออกนอกลู่นอกทางนะครับแต่ภารกิจของการส่งเสริมสหกรณ์ของเราพยายามที่จะเกาะติดในพื้นที่เพื่อที่จะส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์ให้ก้าวไกลสมกับคำว่าสหกรณ์ไทย ก้าวไกลใน100 ปีครับ
นี่เห็นไหมครับอ้าวปรบมือตัวเองหน่อยครับ <laughs>
สหกรณ์คือความเข้มแข็ง ร่วมมือร่วมแรงด้วยพลังสมาชิกเรา จากหนึ่งเป็นสองเป็นแสนเป็นล้านแล้วเอา
โป๊ะเชะโดนใจโป๊ะเชะโป๊ะเชะโดนใจโดนใจ
สหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัด
นี่ชัดเจนนะครับ แล้วก็โปร่งใสโปร่งใสไหมครับ
โปร่งใส
จะโกงไหมครับ
ไม่โกง
<laughs> ไม่โกงนะครับจะกู้ไหมครับ
โปรดช่วยผมให้สมหวังให้มีชื่อดังอีกครั้งเถิดคุณ
คำรณหว่างหวังศรีเกษตรโลกเกษตรเรากับล้มแล้วลุกได้เอ้าสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรจำกัด